นาสนะต่างๆขึ้นมาเพื่อเป็นที่รำลึกถึงพระองค์ท่าน จึงใช้คำว่าพุทธิมหาเถรสมาคม มันเป็นกฎหมายนะครับ แล้วเจ้าคณะตำบลก็ไม่ได้ถ้ามีเจตนาแอบแฝงมันก็ไม่ดีป้าญาติป้าโยมของป้าของพุ่มของดงไประดับอำเภอระดับหมู่บ้าน ยังไม่สัญญาเขตยังไงคือยังไงผ้าพีผ้าน้องอะไรดีอะไรถือ น่าจะกล้าพูดส่งลงไปอย่างเจ้านายเห็นอย่างเจ้านายบ่ขออย่างเจ้านายตามหา แตกย่อยยับแม่นบ่ล่ะที่ให้ไปขึ้นป้ายว่าเห็นผู้ว่าก็เหมือนกัน เรื่องของสงฆ์ท่านน่าจะต้องเอาเป็นภาระศาสนา ไม่ได้เกิดจากโยมผมกล้าพูดเลยแต่อย่าไปว่าได้บุญนะไม่ใช่อยู่วัด วัดเนี่ยมันเป็นของนายกนายกนายงอวัดเนี่ยเป็นว่าอะไรมันคืออะไร กลับไปสนับสนุนน่ะ แต่ว่าเพิ่นไป อีกสายหนึ่งขายปลุกเสกคนมันมาอยู่วัดคุณปกติแตกไปหาผู้ละพญานาคสองตัวนี่ละหอย อะไรที่คนน่ะ ที่ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นมนุษย์น่ะสายนี้น่ะน่าขอบางอย่างว่าคนเฮามันบ่คือกัน พระกับพระอยู่ของพระบ่คือกันก็มีแค่นั้นมันไปว่าลูกพระผมตรงนี้ยังแต่ว่าเปิ้งแล้วผมเรียนโตนไทยบ้านและโตนที่ไทยมือก็เหมือนกัน เรื่องของสงฆ์ท่านน่าจะต้องเอาเป็นภาระศาสนา เขียนนั้นยังก็มาเขียนเอาหลบไปตัวทีตัวแดง คนไม่เข้าใจก็คือสังคมมันแย่แล้วเนี่ยมันเอาเข้าเข้ารวมกันยากเลขเลขงั้นสามพญานาคเก้าตัวสิบตัวเกี่ยวมาอยู่วัดคุณปกติแตกไปหาผู้ละพญานาคสองตัวนี่ละหอย.